โห เดินอยู่ดีๆครับผมเราเจอขนมถ้วยมิชลินไกด์
สองปีซ้อน
ขนมถ้วยยังได้มิชลินไกด์คุณคิดดูแล้วกัน โอ้โห
แล้วอยู่ในซอยนะเว้ย
แล้วอยู่ในซอยอะ ขนมถ้วยโบราณ พานทอง
อุ้ยใช้ไม้พายขาดด้วย
ดูฮะ
โอ้ย อ๋อครับ
<laughs>
ร้อนเลย
อุ่นอุ่น
อุ่นๆ
อุ่นอุ่น
ก็ได้สะดุ้งอ่ะ
ก็มีสะดุ้งอ่ะ มีใส่ใส่แก้วอ๋อ
อ่า
อ๋อแล้วใส่แก้วร้อนใช่ไหม
ใช่ไหม
ครับ
เอาในแก้วมันจะมีค่ะ
อ๋อใส่แก้วเมื่อกี้ผม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อโอเคครับผมนึกว่าใส่อันไหนเมื่อกี้
อ่าได้แล้วค่ะ
โอเคครับ
ครับ ระวังนะกาโบราณตั้งกลางๆดีกว่า
ตั้งไว้ดีกว่า
อ่าตั้งกลางไว้ดีกว่า
ท่านมาจากแหล่งไหนล่ะ
ผมมาจากแดนใต้
ไม่ได้นึกไว้ใช่ไหม
กำลังจะเล่นเล่นเสียงอยู่นึกเสียงอยู่
<laughs> เห็นเจ้าเดินทางมาไกล
ข้าก็เดินมาเห็นโรงเตี๊ยมนี่ข้าก็เลยแวะ
น้ำชาสักหน่อยไหมล่ะท่าน
ขอบคุณมากท่านจอมยุทธ
น้ำชาเนี่ยกลั่นมาอย่างดีนะข้าให้หญิงงามหมื่นลี้ มาทำ
ขอบคุณมากท่านสว
ไปอย่างนั้นได้ยังไง <laughs>
<laughs>
อุ้ย
นี่ได้ feel ได้ feel เลย
อุ้ย ชาก็อร่อยแล้วนะ ชาก็อร่อยนะว่าเนาะ ชาหอมมาก เฮ้ย
อร่อยเลยอร่อยเลย
ชาอร่อยมากอ่ะ
ควบคุมการผลิต
เฮ้ยชาโคตรหอมนี่ยังไม่กินขนมครกเลยเนี่ยเฮ้ยยังไม่กินขนมถ้วยเลยเนี่ย
เฮ้ยล้างคอดีอย่างเงี้ยแล้วไปกินขนมถ้วยหอมกรึบเลย
เนอะ
afternoon tea ตอนนี้
อ่า
อ่า
หอมมากครับสุดยอดขายขายไม่กี่ปีแล้วครับนะ
ป้าขายที่ชลบุรีมาสิบปี
เหรอ
อ่าจะส่งลูก
โอ้
อืม
เรียนกันเนี่ยแล้ววันนี้จบแล้วว่าลูกจบแล้วว่าจะหยุดพักให้ลูกเขาลาออกจากงานมาทำเอง
ก็เลยไม่ได้พัก
อ๋อไม่
ลูกค้าลูกค้า
เลย
ได้พัก
ลูกสาวน่ะลาออกจากงานมาทำ
โอ้เฮ้ยแต่ว่าปกติเราจะเห็นแบบว่า
อ่า
ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสีเขียวๆเนาะ
สีเขียวใช่ถ้าโบราณมันมันสีนี้เนาะถ้าเราตอนลูกเราเด็กๆอ่ะลูกป้าเด็กๆป้าทานอย่างนี้อ่า
อ้าวเหรอครับ
ใช่
แล้วนี้มันเป็น
อืม
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว
อ๋อ
ใช่ ใช่ใช่ ดั้งเดิมดั้งเดิม
อ๋อ
ใช่
อ๋อ ขนมถ้วยโบราณ
ใช่ใช่นี่เป็นหน้าก็จะไม่แตกเลย อ่า
อ๋อหน้ามันจะเนียนเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
โอ๊ย
ใช่ค่ะ
อ่าถ้าคุมไม่ดีน่าจะแตกครับดูดูเด่นน้ำใส่คุมไฟไม่ดีหน้าเป็น
หน้าแตกหมดเลย อ๋อเขาบอกว่าถ้าคุมไฟดีหน้ามันจะเนียนอย่างนี้
อ่า
เห็นป่ะ
เฮ้ยแต่แต่ถ้าเราเห็นวิวขายอะบางทีก็ไม่เนียนเท่านี้นะ
บางบางบางทีมันจะแบบ
โบโกะ
ใช่
อืม
แล้วเราเพิ่งรู้ด้วยอย่างหนึ่งคือเมื่อก่อนถ้าเป็นหนึ่งถ้วยโบ นะครับ
ต้องเป็นน้ำตาล
แป้งมันไม่ใช่ใบเตยนะ
ไม่ใช่ใบเตยเป็นน้ำตาลมะพร้าว
เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลองดู
ร้อนเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาวาว
คุณไม่เคยกินที่ไหนแน่นอน ผมบอกเลย
จริงเหรอแล้วผมใส่หนมถ้วยนะ
ไม่มีทาง คุณ ถ้าคุณใส่น้ำถ้วย คุณไม่มีทาง
ตั้งแต่เด็กอ่ะผมอ้วนเพราะหนมถ้วยส่วนหนึ่งกับลอดช่อง
แต่คุณจะไม่เคยกินขนมถ้วยอันนี้ นี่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 แล้วหัวกะทิล้วนนะ ดูดู
หนมถ้วยมึงกวนเป็นหนมกล้วยเลยเคยกินหนมถ้วยแล้วกวนซะเละเลยครับป้าดูดิฟ้องฟ้องฟ้องมึงโอ้โห
ดูจากที่มันแบบ
หนูหนูหนูตัดแบ่งสี่อย่างนี้สิคะ แล้วหนูก็
อ่า
เออเฮ้ยทำไมป้าทำสวยจังวะ
เอ้ย เดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งตักมึงให้ป้าดูดูดิป้าเละหมดเลยครับ
อันนี้ไม่ใช่เนาะ
แล้วป้าเขาจะทำหน้าเนียนมาเพื่อถ้ามึงตะกุยขนาดนั้นอ่ะ
อุ้ย หึ ทั้งกะทิ ทั้งเนื้อแป้ง
อืม
ผมบอกเลยคุณไม่เคยกินที่ไหน
นั่นผมขอนะ
แม่งหอม แม่งหอมทุกอย่างที่พี่เคยกินมา พี่พี่นึกไว้เลยนะตั้งแต่เด็กกินขนมถ้วยไว้แบบไหนนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว นึกไว้แล้วนึกไว้อยู่
คุณเปลี่ยนความคิดเลย
ได้
นี่ครับ ดูหน้ามันเนียนมากอะดูดิ ดูดิ
มันมันเนียนเกินอ่ะ
ใช่ ดูฮะ นี่ แล้วเดี๋ยวคุณกินทั้งทั้งแท่งเลยนะ
นี่ เขาเรียกว่าคนกินขนมถ้วยเป็นเห็นนะ
ดูเลย ดูฮะ ไม่เคย ไม่เคย ยังไงก็ไม่เคย
เนี่ย
ไม่มีทาง
แยกเป็นชั้น layer ก่อนนะผมไม่เคยกินกะทิรสเนี่ยมันนานมากแล้ว
เผลอๆไม่เคยเลยด้วย
ผมไม่เคยกินกะทิรสเนี่ยมันนานมากแล้วเนี่ย
อร่อยมาก
แล้วแป้งข้างในอ่ะไอ้ texture ข้างล่างอ่ะ
ไม่ใช่เลยผมบอกผมบอกว่าไม่ใช่
โหไม่ใช่เลย
ยังไงก็ไม่ใช่ เขามีใบเตยป่ะ
ต้องถามเขากูว่าไม่มีที่นี่มีรสใบเตยไหมครับไม่มี
แพ้ <laughs> มีแต่รสใบตอง
ผมของงี้สามถ้วยครับ
ไอสัตว์ มึงเอาไปสองเลยเหรอ
แล้วเนื้อสัมผัสชั้นล่างสุดอ่ะมันจะอวนมากเลย
ใช่ป่ะ
อวนจัดเลยอ่ะ
ไอ้แป้งอันเนี้ย เราเคยกินขนมถ้วยที่ไหนอร่อยนะ ผมบอกว่าต้องมาลองที่นี่
เคยเคยลองที่เขากระเด็ก
เฮ้ย เมื่อก่อนเราก็ซื้อจากอันนั้นแหละ
อ่า ใช่
ไม่มีรถเข็นขาย เขาจะมาอย่างนี้แล้วแงะขาย
อืม อ่า
นี่คือขนมถ้วยที่ดีที่สุดในชีวิตที่ผมเคยกิน
ใช่ผมการันตีด้วย
ผมพูดคำนี้ได้เลย ขอบคุณครับ
ไม่ไม่เปลืองพาย
ของจริงผมพูดคำนี้ได้เลยนะ
ใช่อ่ะ
ไม่ ไม่เคยกินรสชาตินี้
ยากเลยนะ
มาก่อนครับในชีวิตนี้นะ
ใส่กบหน่อย อันนี้เพิ่งขึ้นเลยอ่ะร้อนเลยอ่ะ
เพิ่งขึ้นเลย
กินชอบกินคนเดียวอ่ะอย่างนี้อยู่เลยอย่างนี้อยู่เลย
หัวกะทิล้วนเนอะอย่างนี้เนาะ
เรียกกะทิแท้ได้ไหมอย่างนี้เนอะ
มาก
หัวหัวแท้มากๆอ่ะ หรือว่าพอมันเจอกับไอ้มะพร้าวด้านล่างแท้อีกอ่ะของแท้อะ
ผมว่าตัวตายมันนะคือไอ้แป้งข้างล่าง
โอ้ยหอมหอมจัดเลยอ่ะ
เนี่ย พอเป็นน้ำตาลมะพร้าวนั่นเนอะ
เนอะดูเนื้อดู เออเนื้อ
เนื้อแม่งเนียนกริบเลยอ่ะ อืม
และบางอันที่เราเคยกินมันจะออกเหนียวแต่อันนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ สุดยอด
ได้ feel อะอีกเพราะกะทิเต็มปากลองดิ
เหรอ ขอหน่อยขอหน่อย
คุณต้องปาดอย่างนี้นะอย่าไปโกยเละนะปาดรอบๆจนสุดสุดขอบ
นี่ฮะ
ใช่ลูดเลยลูดเลย
เนี่ย
อ่าหมุนไปให้สุดหมุนไปให้สุด
กดนะ กดกดสุดขอบนะนะ
อ่าจบเลยจบนี่
อือหือ
เข้าปากเลยเข้าปากเลยเดี๋ยวล่นเดี๋ยวล่น
balance balance
balance โอ้ยโอ้ย
อือหือ ผมบอกไม่ถูกอ่ะ
เราได้นั่งกินที่ร้านไม่เคยเห็นหนมถ้วยกินที่ร้านนะ
แล้วก็ทางร้านขายขนมถ้วยอย่างเดียว
อย่างเดียว
อือหือ ดอกสุดท้ายดอกสุดท้าย
ผมขอ
ดอกสุดท้ายฮะ แม่งคือขนมถ้วยดีที่สุดอะ
ใช่ในชีวิตผมเห็นนะจะไม่แตกครบแล้วรูดโอ
เออเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยน่ากินมาก
พอแป้งละลายปุ๊บกะทิแตก
เนอะ
กะทิแตกออกมาแล้วมันจะเค็มหอมหวาน
เฮียแม่งสุดยอดอ่ะพอแล้วพอแล้ว
พอก่อนถ้าไม่อร่อยเดี๋ยวเราหยุดไม่อยู่
ใช่ ใช่หยุดไม่อยู่แน่อร่อยหยุดไม่อยู่อะ อร่อยจริง อร่อยจริงครับ ถ้าไม่หยุดกลัวความดันจะขึ้นนะ
เออ
ขนมถ้วยคานทองเมื่อกี้อ่านข้างหน้าเขาบอกเขาบอกว่าใช้กะทิจากอะไรนะพี่ลองอ่านป้ายหน้า
อ่าใช้กะทิสดทับสแก
ทับสแกทำไมต้องใช้จากทับสแก
กะทิสตะแกเป็นกะทิใต้ที่ประจวบไงก็จะมันจะหอมกว่ากะทิทั่วไป
หรอ หรอแต่ว่าอันนี้คือแบบเป็นหัวกะทิเลยเหรอ
ใช่ ใช่หัวกะทิต้องมีหัวกะทิ
ผมว่าแล้ว คือแบบมันมันไม่เคยกินที่ไหนอ่ะ
ใช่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 ใช้หัวกะทิสดเลยค่ะ
หรอ แล้วได้รางวัลนี่ด้วยนะมิชลินไกด์ด้วย
ไม่ใช่
นี่เป็นขนมถ้วยที่อร่อยสุดในชีวิตผมเลยนะ
โอ้ยลูกโอ้ยดูดิป้าขนลุกเลยดูป้าขนลุกเลยเนี่ย
อันนี้ได้กินฟรีหรืออะไรเนี่ย
โอ้ยกินหกถ้วยเองจ่ายตังค์ดีกว่า
พูดพูดขนาดนี้คือจะฟรีหรืออะไรเนี่ย
อุ๊ย
ชอบจริงๆจะเอาไปอวยอะ
เออ
แต่มันก็อร่อยจริงแต่ไม่ของจริงของจริงสุดยอดสุดยอด
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมันหอมแบบ
ใช่ป่ะทุกอย่างมันหอมอวนอบอวน เนี่ยทุกโต๊ะแม่งพูดเหมือนกันหมด
ใช่ป่ะยอดมาก
โหดโหดโหด โอ้อันนี้ร้อนที่สุดในชีวิตแล้ว
อันนี้ร้อนสุดในชีวิตผมที่ผมเคยกินมาเลย ตัวแบบร้อนกึ๊บเลยเนี่ย มาคิดตังค์คิดตังค์คิดตังค์มา
ไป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 น่าจะสี่สิบบาทเองที่เรากินน่ะ
เหรอ
เออก็จะสามถ้วยยี่สิบใช่ป่ะครับ
สุดยอดครับ
โอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณมากขอบคุณมากอ่ะ
สอง
สองชุดครับ
ป้าทอนอ่ะ
สองชุดครับ
ค่ะของลูกค้าก็สี่สิบบาท ป้าทอนหกสิบ
มีซื้อกลับบ้านด้วยกล่องใหญ่กล่องเล็ก
อ่าขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะลูกขอบคุณนะคะ
เฮ้ยแอบไปเห็นเลยอันนี้ป้าขายวันนี้เหรอครับเนี่ย
อะไรนะคะ
อุ้ยถ้วยเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตามดูผลงานอยู่ใน ยูทูบ สุดยอดเลย
อุ้ยขนมถ้วยอร่อยมากครับพี่
อร่อยเหรอ
โคตรอร่อยเลยครับ
แล้วนั่งหน้ามิชลินไกด์เลยดูดิ
โอ้โห
หาไปให้เกียรติใต้เลย
ขอบคุณนะครับป้าสวัสดีครับ
นี่ครับ
โคตรเดือดดูดิ กะทิทับสแกด้านล่างน้ำตาลมะพร้าวแท้
น้ำตาลมะพร้าวนี่แม่งคือแบบสุดยอดของสุดยอดนะครับผม อันนี้ครับนี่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  ถ้วยละเจ็ดบาทเท่านั้นนะครับผมแนะนำนะให้คุณมาที่นี่แล้วกินที่ร้าน
อืม
นี่ครับอยู่ในซอยนี่ครับ ซอยซอยข้างๆกับไอ้โรบินสันบางรักนะครับ
เออซอยติดกันเลยซอยแรกเลยมั้งเนี่ยใช่ป่ะ
ขนมถ้วยโบราณทองคือเป็นร้านที่ผมเซอร์ไพรส์ที่สุด หนึ่งในร้านที่เราเคยไปมา
แล้วมาแบบไม่ได้ตั้งตัวด้วยนะมาแบบ
แล้วป้าเขาแบบอารมณ์ดีใจดีด้วยเนอะ
ใช่
เมื่อกี้เดี๋ยวผมขอไปบริหารความดันแป๊บหนึ่ง
วันนี้ขอเดินอีกสักห้ากิโลได้ไหม
มาแน่
เมื่อกี้เล่นเล่นไปสามสามถ้วยเต็มเต็มเอ้ยคนละสามนี่
มาแน่ โรคภัยมาแน่ ไปเอาผมไป